ยุทโธปกรณ์ด้านการทหารที่มาจากตะวันตกหรือแม้แต่มาจากพันธมิตรรายอื่นๆของยูเครนนั้นถือเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมสำหรับกองทัพรัสเซีย ดังนั้น หากว่าออสเตรเลียนั้นมีการจัดหารถถัง M1A1 Abram แล้วก็ยูเครนนำรถถังรุ่นนี้นะครับเข้าสู่สนามรบ รัสเซียก็บอกว่าเขาก็จะเพิ่มอำนาจการกำจัดรถถังเหล่านี้ให้สิ้นซากครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในยูเครน และสงครามที่มันเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่ายณขณะนี้ครับยูเครนเนี่ยกำลังจะได้รับมอบรถถังหลัก M1A1 Abram เพิ่มเติม หลังจากที่พวกเขา ได้รับมอบมาแล้วครับล็อตหนึ่ง แต่ก็ปรากฏว่าต้องสูญเสียต้องถูกยึด ในสงครามเนี่ย น่าจะเกินครึ่ง กับยอดที่ได้รับมา ยูเครนเนี่ยก็ยังคงดึงดันครับ ที่จะต้องการเพิ่มเติมโดยเฉพาะรัฐบาล เขาก็มองว่ามีรถถังดีกว่าไม่มี มันก็เลยทำให้ณขณะนี้ครับกองทัพออสเตรเลีย ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกชาติหนึ่งครับอยู่ทางเอเชียเนี่ย กำลังจะดำเนินการส่งมอบ รถถัง M1A1 Abram มันก็เป็นรุ่นเดียวกันกับที่สหรัฐอเมริกาเคยส่งให้แก่ยูเครนก่อนหน้านี้ครับ รัฐบาลเคนบาร่าเนี่ยก็มาทำงานร่วมกับรัฐบาลวอชิงตัน ที่เกี่ยวข้องกับกรณีจะต้องมีการส่งรถถังที่ปลดประจำการแล้วครับ ให้แก่ยูเครนในไม่ช้านี้ รถถัง M1A1 Abram ทั้ง 59 คันเนี่ยนะครับที่รัฐบาลเคนเบราเนี่ยจะมีการปลดประจำการ ในความเป็นจริงก็คือว่ามันมีการปลดประจำการตั้งแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และรถถังรุ่นนี้นะครับก็เคยถูกจัดหาครั้งแรกครับในปี 2547 ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า 550 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือประมาณ 340 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่ารถถังเหล่านี้นะครับก็จะถูกแทนที่ด้วยรถถังรุ่นใหม่ เวอร์ชั่นที่มันใหม่กว่าก็จะเป็นรุ่น M1A2 ในเวอร์ชั่นที่ 3 ซึ่งมองว่าเป็นเวอร์ชั่นที่มีการอัปเกรดใหม่ทั้งหมด ก็จะมีการถูกส่งเข้ามาประจำการในประเทศออสเตรเลีย รัฐบาลออสเตรเลียได้มีการกล่าวว่าตอนนี้ครับเขาเคยมีการพิจารณาทางเลือกต่างๆให้แก่รัฐบาลยูเครน แต่ว่าทางเลือกตรงนี้นั่นก็คือการส่งรถถังเก่าครับที่เคยใช้งานมาก่อน แต่ว่าการจะส่งให้แก่ยูเครนได้นั้นมันก็ต้องผ่านกระบวนการที่ดูแล้วมีความซับซ้อน หนึ่งในกระบวนการก็จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบการส่งออกยุทโธปกรณ์ด้านการทหารของสหรัฐ ซึ่งขั้นตอนการส่งมอบรถถัง M1A1 Abram จากออสเตรเลียไปยังยูเครน ก็ต้องยอมรับว่ามันมีกระบวนการหลายขั้นตอนครับ ก็เริ่มจากการประสานงานระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาล ก็เนื่องมาจากว่ารถถังเหล่านี้นะครับมันมีการผลิตในสหรัฐ แล้วก็มีเทคโนโลยีของสหรัฐออสเตรเลียเนี่ยควรจะต้องได้รับการอนุญาตจากรัฐบาลวอชิงตันก่อนจะมีการส่งออกรถถังรุ่นดังกล่าวได้ ขั้นตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นขั้นตอนมาตรฐานทั่วๆไปอยู่แล้วครับในการที่จะโยกย้ายยุทโธปกรณ์ด้านการทหารที่ผลิตจากสหรัฐไปยังประเทศที่ 3 รถถังเอบรามหากว่าได้รับการอนุมัติการส่งออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือว่าก็จะเป็นเรื่องของระบบโลจิสติกครับก็คือการขนส่งรถถังไปยังปลายทาง เช่นการขนส่งทางอากาศหรือแม้แต่การขนส่งทางทะเล เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการส่งมอบให้แก่ยูเครนนั้นจะดำเนินการได้อย่างรวดเร็วและมีความปลอดภัย แต่ท่านผู้ชมครับรถถังที่ทางฝั่งออสเตรเลียจะมีการส่งให้แก่ยูเครนนั้น ก็ยังไม่ได้หมายความว่าปลดประจำการปุ๊บก็จะมีการส่งอย่างทันทีครับแต่ว่ารถถังดังกล่าวเนี่ยต้องเข้าสู่กระบวนการเตรียมพร้อมก็คือการมาปรับปรุงฟื้นฟูความสามารถทางด้านเทคนิคหรือว่าต้องมีการดัดแปลงเล็กน้อย เพื่อให้สอดคล้องกับข้อกำหนดเฉพาะการในฝั่งของกองทัพยูเครน นอกจากนี้ครับ ก็จะมีกำลังพลจากยูเครนก็ต้องได้รับพิจารณาในการใช้งานรถถังรุ่นดังกล่าวด้วย ก็คือการจัดฝึกฝนอบรม ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานรถถัง M1A1 โดยผู้เชี่ยวชาญทางทหารของสหรัฐและพันธมิตรรายอื่นๆที่มีประสบการณ์ใช้งานรถถังเอบรามรุ่นนี้ครับ ก็มีแหล่งข่าวที่มาจากยูเครนก็ได้มีการออกมาระบุว่ายูเครนนั้นก็มีความพยายามครับขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลแคนเบอร์รา ในการที่จะจัดหายุทโธปกรณ์ด้านการทหารอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับความพยายามของรัฐบาลวอชิงตัน ลอนดอนหรือแม้แต่เบอร์ลินครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ยุทโธปกรณ์บางอย่างครับที่มันมีการถูกปลดประจำการแล้วเช่นพวกรถตรวจการรถลำเลียงพลหุ้มเกราะหรือว่ารถบรรทุกอื่นๆนะครับ บางทีรถเหล่านี้นะครับกลับไม่ได้มีการถูกส่งให้แก่ยูเครนกลับได้มีการขายต่อไปยังประเทศอื่นๆการตัดสินใจที่จะมีการส่งมอบยุทโธปกรณ์ด้านการทหารหนักแบบนี้ให้แก่ยูเครนแน่นอนนะฮะสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นก็คือปฏิกิริยาที่มันมีความหลากหลายจาก รัสเซียอย่างแน่นอนเพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยอาจจะต้องเผชิญกับแรงกดดันที่มาจากรัฐบาลรัสเซีย อีกเรื่องหนึ่ง ก็ต้องเจอแรงกดดันภายใน ที่มาจากประเทศออสเตรเลียเพราะว่ามันก็จะมีประชาชนบางส่วนครับ เขาก็ไม่ต้องการให้ประเทศออสเตรเลียนั้นไปมีส่วนเอี่ยวกับสงครามครั้งนี้ แล้วก็บอกด้วยว่าหากว่ามีการส่งรถถังนะครับ มันอาจจะทำให้รัสเซียนั้นแสดงความไม่พอใจ แล้วก็จะเกิดความบาดหมางกันระหว่างสองประเทศครับ แต่ว่าในขณะที่ทางฝั่งของสหรัฐก็คือรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดน กลับแสดงความยินดี จากการตัดสินใจของรัฐบาลแคนเบราครับที่จะสนับสนุนยูเครนก็คือการมอบความช่วยเหลือทางทหาร และสนับสนุนการจัดหายุทโธปกรณ์อื่นๆหรือแม้แต่ทรัพยากรที่มีความจำเป็นต่อยูเครนซึ่งแน่นอนครับ มันก็จะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของนาโต้ในการเข้ามาต่อต้านผู้รุกรานอย่างรัสเซียแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับทางด้านของการเมืองภายในของอเมริกาเองเนี่ยก็ยังคงมีความแตกแยก เพราะว่าอเมริกาเนี่ยก็ยังคงมีกลุ่มอนุรักษ์นิยมนะครับที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนทางทหารต่อยูเครนแล้วก็มีการโต้แย้งด้วยว่า ยุทโธปกรณ์เหล่านี้นะครับควรจะนำมาใช้ภายในประเทศซะมากกว่าการที่จะมีการส่งออกไปยังประเทศที่3แล้วก็ต้นปีที่ผ่านมาครับกระทรวงกลาโหมออสเตรเลียนั้นได้มีการปฏิเสธที่จะมีการส่งมอบเฮลิคอปเตอร์รุ่น MRS 90 ไทปัน เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นะครับก็มีการปลดประจำการแล้วยูเครนก็บอกว่าอยากจะได้ครับแต่ออสเตรเลียเนี่ยก็บอกว่า เฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวเนี่ยมันเคยเกิดเรื่องของอุบัติเหตุ แล้วก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อทหาร ก็เลยไม่มีการนำเฮลิคอปเตอร์รุ่นดังกล่าวไปให้แก่ยูเครนแต่ได้มีการแยกชิ้นส่วน ท่านผู้ชมครับในฝั่งรัสเซียก็ดูว่าน่าจะมีปฏิกิริยาต่อต้าน ที่เกี่ยวข้องกับการจัดหารถถังเอบรามไปให้แก่ยูเครนอย่างรวดเร็วและก็รุนแรง โดยเฉพาะรัฐมนตรีการต่างประเทศครับก็คือนายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟได้มีการออกมาระบุอย่างชัดเจนว่า ความช่วยเหลือทางทหารของชาติตะวันตกใดๆก็ตามแต่ต่อยูเครนรัสเซียมองว่านี่คือการแทรกแซงโดยตรงที่เกี่ยวข้องกับสงคราม และมอสโกเนี่ยก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวนั่นคือการเล่นกับไฟ และได้มีการประกาศว่ายุทโธปกรณ์ด้านการทหารที่มาจากตะวันตกหรือแม้แต่มาจากพันธมิตรรายอื่นๆของยูเครนนั้นถือเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมสำหรับกองทัพรัสเซีย ดังนั้น หากว่าออสเตรเลียนั้นมีการจัดหารถถัง M1A1 Abram แล้วก็ยูเครนนำรถถังรุ่นนี้นะครับเข้าสู่สนามรบ รัสเซียก็บอกว่าเขาก็จะเพิ่มอำนาจการกำจัดรถถังเหล่านี้ให้สิ้นซากครับ และภัยคุกคามนี้ก็ไม่จำกัดเพียงเฉพาะการโจมตีทางทหารเท่านั้นครับแต่ยังคงหมายถึงมาตรการการตอบโต้ในเชิงของการทูตและทางด้านเศรษฐกิจด้วยครับสำหรับประเทศที่เคยส่งมอบอาวุธให้แก่ยูเครน